สวัสดีมิตรรักแฟน BLEACH ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วสำหรับเกม BleachEternalSoul นะเพราะช่องเรา cast อยู่เกมเดียวนะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะที่จริงกลับมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่ากว่าจะเคลียร์ของเคลียร์อะไรเสร็จมันก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้วก็เลยไม่มีเวลาอัดนะโอเคเดี๋ยววันนี้จะมา เอาแบบรายละเอียด ย่อยๆแล้วกันนะเอาแบบรายละเอียดแบบใหญ่ๆแล้วกันนะว่าจะทำอะไรต่อจากนี้นะก็อีกประมาณหลายคลิปเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าตัวละครอย่าง phase 3ใช่ไหมมันคือตัวละคร phase 3ป่ะหรือ phase 4ป่ะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะจำลืมแล้วโอเคตัวละครพวกดาบฟันวิญญาณมันจะเข้านะแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวจะทำเป็นคลิป รีวิวแต่ละตัวนะว่าตัวไหนควรจะมีแล้วก็ตัวไหนควรใส่ soul อันไหนนะ ก็จะเป็นคร่าวๆกันสำหรับวิธีการเล่นนะก็นั่นแหละประมาณกี่คลิปอะ3 4 4 4 2 8 9 10ประมาณ10คลิปแล้วก็จะมีพวก Royal Pass อีกประมาณ4ตัวนะที่เราจะทำการรีวิวซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการพรุ่งนี้เกมน่าจะทำการอัปเดตซึ่งน่าจะมีรูปตัวละครเข้ามาประมาณ4 2ตัวจะเป็นตัว Event Collab 2ตัวแล้วก็ หลังจากถ้าจำไม่ผิดนะก็คือกิจกรรมของเซิร์ฟเราเนี่ยจะเข้าประมาณวันที่7ของเซิร์ฟนอกจะเข้าวันที่6เซิร์ฟเราเข้าวันที่7จะมีตัวละครใหม่2ตัวที่ collab จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะก็เดี๋ยวรอแล้วกันนะเพราะผมไม่ค่อยดู spoil เพราะเราจะรออ่าน skill แบบ เซอร์ไพรส์พร้อมกันนะโอเคจะเป็นประมาณนั้นแต่ว่าก็มี spoil บางคนมาให้แล้วก็นั่นแหละแล้วก็ตัวละครที่จะเข้าอีกก็คือเป็นตัวละครที่หลายๆคนรอคอยนะจะเป็นไอเซนพัทกับอิจิโกะล่มนะซึ่งส่วนตัวแล้วผมจะไม่ปั้นไอเซนพัทแต่ว่าเราจะทำอิจิโกะล่มเพราะว่ามันไว้ทำเป็นตัว support เพิ่ม fury ในทีมได้โอเคพอละเลิกพูดไร้สาระเดี๋ยวเราจะมาทำการ รีวิวแนะนำตัวละครดาบฟันวิญญาณที่ควรมีกับ คนข้ามแล้วกันนะแล้วก็ soul ต่างๆผมจะเรียงตามไทม์ไลน์ที่ผมพอรู้นะซึ่งใครมีไทม์ไลน์ก็สามารถ ส่งมาในลิงก์ Facebook ได้นะซึ่งผมมีไทม์ไลน์แค่เดี๋ยวนะขอดูโพยก่อนแป๊บหนึ่งว่าเรามีถึงตัวไหน ผมมีไทม์ไลน์ถึงแค่ คาเทนเคียวโคสึ มันเฮียวรินมารู้แล้วก็มาคาเทนเคียวโคสึแล้วก็ต่างแล้วก็หลังจากคาเทนเคียวโคสึแล้วผมก็ไม่มีละเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองเรียงมาให้หน่อยนะว่าเนี่ยประมาณ 4-5 ตัวแหละว่าตัวไหนมาก่อนมาหลังนะโอเคมา วันนี้จะทำการรีวิว แนะนำเลยคือจะเป็นตัวละคร ดาบไฟวิญญาณตัวแรกเลยที่เป็นตัวระดับ God Tier เปิดมาตัวแรกก็เป็นตัวระดับ God Tier ที่ควรจะมีติด ID ไว้เลยนะก็คือโซเดโนะชิรายุกิเป็นดาบไฟวิญญาณของลูเคียนั่นเองนะซึ่งความเจ๋งของมันก็คือมันเป็นตัวละครสายแท้งที่แบบดีมากๆแล้วก็ เป็นตัวละครที่เอามาแทนอุนคิออร่าเพราะว่าตัวละครโซเดโนะนี่ก็คือเป็นตัวละคร มันอยู่ตรงไหนวะ ไม่น่าใช่นี้ น่าจะเป็นอันนี้แหละ นี่เห็นไหมโซเดโนะเป็นตัวละครหอเดียวกันกับอุนเคียวล่า ซึ่งหออุนเนี่ยเป็นหอที่ มีประโยชน์มากๆใน PVP หรือว่าใน ช่วงนี้น่าจะแค่ใน PVP แหละ เพราะว่ามันโดนตีแล้วมันจะเด้งเลือด นี่ อันนี้คืออัพสุดนะ เลเวล 20 ลด damage 40% 2 turn แล้วก็หลังจากถูกโจมตีฟื้นฟู HP 12% ซึ่งโซเดโนะมันก็ใช้หอเดียวกัน หอเดียวกันเป๊ะๆเลย แค่เปลี่ยนตัวละคร ซึ่งก็เหมือนกับเอาอุนเคียวล่ามาอัปเกรดขึ้นอีกขั้นหนึ่งให้มันเก่งขึ้น ใช้กันได้ยาวขึ้น ซึ่งอุนเคียวล่าก็ยังสามารถใช้ได้อยู่กรณีที่แบบเราเล่นทีม 3มันมีอะไรให้ดูป่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมทีมไหนเนี่ย โอเคเนี่ย อันนี้ยังเป็นกิจกรรมทีม 3 ใช่ไหม เราอาจจะใช้หออุน ทีมแรก หอ โซดิโน ทีม 2มันก็จะได้เป็น buff หอเด้งเลือด 2 ทีม ถือว่าเป็นอันที่ค่อนข้างดีมากๆ มาเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลย ตัวนี้ แนะนำเลยก็คือควรมีทุกคนทุก ID ก็คือ 5 ดาวปลุกตื่นไปเลยยิ่งดี เป็นตัวละครระดับ God tier นะ ใช้ได้ยาวมากๆ โอเค ตัวละครนี้เป็นตัวละครเสือ ไม่ใช่เสือสิ ตัวละครเต่าดำ ความชำนาญเป็น tank def ควบคุมนะ ก็คือเนี่ย ก็อย่างที่เห็นคือมันเป็นตัวละครดาบฟันวิญญาณสายน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องมีสถานะแช่แข็งแน่นอน โอเค skill แรกสะบัดน้ำแข็งสร้างความเสียหายเดี่ยวถ้าติด skill ย่อยก็สร้างความเสียหายใส่ศัตรูเท่ากับ 10% ของ HP สูงสุดของตัวเอง สูงสุดไม่เกิน 200% ของ Attack ตัวเอง ยิ่งมี HP เยอะยิ่งตีแรง skill นี้ แล้วก็ยิ่งมี Attack เยอะก็ยิ่ง มันก็ยิ่งตีแรงขึ้นอีกอยู่ดีแล้วก็หลังจากโจมตีมีโอกาส 50% ทำให้เป้าหมายโจมตีติดแช่แข็ง 50% เลยนะเว้ย 50% นี่ถือว่าเยอะมากนะ แล้วก็รวมกับ เนี่ยแอนเนี่ยที่สามารถหามาได้Hit Effect นี่ ปกติมันมีเริ่มต้นแค่ละ 2% แล้วเราก็หาได้จากส่วนอื่นๆอีก นั่นแหละ มันจะทำให้โอกาสโจมตีติดแช่แข็งอ่ะ น่าจะเยอะขึ้นนะ ซึ่ง แต่ก็อย่างว่าเนาะ อีกฝั่งหนึ่งมันก็มีโอกาส ไม่ติดเพราะว่ามี ต้าน Hit Effect ด้วย แต่ว่าก็ถือว่าดีนะ เป็น skill ที่ถือว่าดี แรงตามเลือดด้วย ยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งตีแรง โอเค ต่อไปจะเป็น skill ulti ฮาคุเรนระบำที่ 2 สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด ทำให้เป้าหมายโจมตีติด frost ก็คือศัตรูทุกตัวที่โดนจะติด frost ต่อเนื่อง 2 รอบ และมีโอกาส 20% ทำให้เป้าหมายโจมตีติดแช่แข็งต่อเนื่อง 1 รอบ 20% ทุกตัว ถือว่าผมถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็ถ้าปลุกตื่นก็น่าจะสัก 25 หรือ 30% ประมาณนี้แหละ แล้วก็เป้าหมายโจมตีติดแช่แข็งต่อเนื่อง 1 รอบใช่ไหม แล้วก็หลังจากปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage จำนวนมากเพิ่มอัตราติดแช่แข็งเนี่ยเห็นไหมจากน่าจะสัก ไม่25กับ30ประมาณนั่นแหละ ให้กับเป้าหมายโจมตีทุกครั้งที่เป้าหมายโจมตี1 unit ติดแช่แข็งฟื้นฟู HP ของตัวเองเท่ากับ 10% ของ HP สูงสุด และ fury 100 แต้ม ถ้าสมมติ ulti เสร็จปุ๊บศัตรูเอาแบบฟุกๆเลยนะศัตรูติดแข็ง 6 ตัว ได้เลือด 60%ได้ fury 600 แต้ม 600 แต้มนี้ไม่ชัวร์นะว่ามันจะ ulti ได้อีกครั้งหรือเปล่า แต่ว่าโอกาสน่าจะน้อยนะ ไอ้ที่แบบจะติด 6 ตัวน่าจะน้อย แต่ว่าหลังจาก ulti แล้วผมว่ามันมีโอกาสที่จะ ulti ได้บ่อยบ่อยบ่อยขึ้น แล้วก็อีกอย่างมันเป็นตัวละครสายเต่าด้วย เวลาโดนตีมันก็จะเด้ง fury ขึ้นเยอะขึ้นกว่าตัวปกติเขาอีก สถานะ froze แช่แข็งก็คือไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ น่าจะรู้ๆกันแล้ว สถานะ froze ลดอัตรา damage 10%เมื่อสิ้นสุดแต่ละรอบ จะได้รับ damage เท่ากับ 6%ของ HP สูงสุด ไม่เกินพลังโจมตีของโซเดโนะชิรายุกิ 120% หลังจากจบ สิ้นสุดแต่ละรอบ อ๋อ ไม่ว่าจะสิ้นสุด turn เราหรือ turn คู่ต่อสู้เนาะจะโดน damage 6%ของ HP สูงสุด ไม่เกินพลังโจมตีของโซเดโนะ120%ก็ถือว่าดีนะ ถ้าสมมติติดสัก 2-3 ตัวศัตรูก็โดนเลือดไป 6% 6%เนี่ยมันก็ถือว่า ผมว่ามันก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าได้อยู่นะ แต่ว่าก็อย่างว่ามันเป็นตัวละครสายแท้งซะมากกว่า แล้วก็ติดแช่แข็งเป็นหลักๆประมาณนี้นี่แหละ แล้วก็3ดาวคือจะเป็น passive เพิ่ม HP ส่วนอันที่ผมคิดว่ามันดีค่อนข้างดีดีเลยอ่ะก็คือ passive หลัก เมื่อ หุ่นน้ำแข็งอัตราลด damage ของโซเดโนะเพิ่มขึ้น เมื่อถูกโจมเดี๋ยวนะ อัตราลด damage เพิ่มขึ้นเลเวล0อยู่ที่ 8%ถ้าอัพสุดผมไม่แน่ใจนะว่าอยู่ที่เท่าไหร่ อัพเลเวล99 นะ ถ้าใครมีข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าถ้าเลเวล99 อัตราลด damage อยู่ที่เท่าไหร่นะ แล้วก็เมื่อถูกโจมตีมีโอกาส 25%ไม่โดน damage เฮ้ย 25%นี่1ใน4เลยนะเว้ย มีโอกาส1ใน4ที่จะไม่โดน damage เลย โคตรดีอ่ะเนี่ย อันเนี้ย passive เนี่ยผมว่าดีมาก โซเดโนะชิรายุกิทุกครั้งที่โจมตีเพิ่มแข็งง่ายให้กับผู้โจมตี 1 ชั้นสูงสุดซ้อนทับได้ 4 ชั้น โซเดโนะชิรายุกิ Fury Attack บนตัวเป้าหมายโจมตีที่มีแข็งง่าย แต่ละชั้นจะเพิ่มอัตราแช่แข็ง 5% เอาเป็นว่าเมื่อโซเดโนะตีคู่ต่อสู้ศัตรูที่โดนตีจะมีโอกาสติดแช่แข็งเพิ่มขึ้น 5% ซ้อนทับได้ 4 stack ก็คือ มีโอกาสสูงสุด จาก passive นะก็มีโอกาสสูงสุดคือ 20%ที่จะติดแช่แข็ง เพิ่มขึ้น ทำไม passive มันยาวจังเลย หลังจาก ชื่อมันยาวอย่างหลังจากชิรายุกิ Fury Attack ใส่เป้าหมายโจมตีจนติดแช่แข็งล้างผลแข็งง่ายบนตัวเป้าหมายโจมตี ผมว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะ ตัวนี้คือแบบเชียร์ให้มีเลยอะ หนึ่งเลยคือเป็นตัวละคร เป็นตัวละครหอใหม่ ไม่ใช่หอใหม่ เป็นหอเดิมอะแต่ว่ามาแทนกับอุนคิโอล่า ดีมากๆ แล้วก็รวมจาก ulti กับ passive หลัก ถือว่าดีอีกดีจัดๆอ่ะตัวเนี้ยอวยเลยอ่ะแล้วก็น้องน่ารักมากเลยเนี่ย <laughs> โอเคก็ต่อไปจะมาดูเป็น นี่ 16% เหมือนเดิมอันนี้ ต้องเรียกอะไรโซนที่4นะโซนที่4ก็คือตัวละครทั้งหมดอัตราทะลวงเพิ่มขึ้น 0.5% HP ใน PVP เพิ่มขึ้น 15% โอเคอันนี้ก็ถือว่าดีนะอัตราทะลวงถือจะไม่ดีมากแต่ว่าแนะนำก็คืออัพ3ดาวแบบผมอะปกติตัวละครทุกตัวของผมจะอัพโซสีทองเนี่ย3ดาวก่อนทุกตัวเลยนะทุกตัวเลย ต่อไปจะเป็น เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ดูไม่ได้อะ หรือปกติมันดูไม่ได้อยู่แล้วอันนี้โอเคช่างมันเถอะเราจะมาดูพันธนาการลูเคียเบียคุยะแล้วก็เฮลินมารุ เฮลินมารุนี่ก็น่าจะต้องรอก่อนแต่ว่ามันเป็นเพิ่ม attack เพราะฉะนั้นแล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหามากเพราะตัวละครนางก็ ไม่ได้เป็นตัว damage ตีขนาดนั้นเป็นตัวแท้งซะมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ เฮลินมารุก็ ถามว่ามีหรือไม่มีผมว่าแนะนำก็มีดีกว่านะเอามาปลด พันธนาการนะแล้วยิ่งเป็นตัวละครที่ปลดให้กับทีมหลักเราแล้วมันควรจะมีอย่างยิ่งเลยนะ โอเคจะเป็นประมาณนี้ส่วนโซที่แนะนำนะเอาแบบสายฟรีหาง่ายนะส่วนใครที่เป็นสายเติมก็เอาไปปรับเปลี่ยนแล้วกันนะโซผมแนะนำอยู่2อันนะที่ผมคิดว่ามันโอเค ก็คือ1เลยจะเป็นโซแมวนี่ ก็อย่างที่เห็นไปว่าตัวละครของมัน skill แรกสุดเลย skill ปกติก็คือตีแรงตาม HP ใช่ไหมก็นี่เลยบวก HP เข้าไปแล้วก็ตัวละครของมัน passive 4ดาวมีอัตราลด damage เพิ่มขึ้นอยู่แล้วเลเวล0อยู่ที่ 8% เลเวลตันไม่แน่ใจอยู่เท่าไหร่ก็ใส่แมวเข้าไปอีกเพิ่มไปอีก20 กว่าเปอร์เซ็นต์ทำให้นางโดน damage เบาลงไปอีกนะแล้วก็รวมกับ HP ที่ได้แล้วก็ถือว่าดีมาก ซึ่ง แต่ถ้าใครคิดว่าจะเล่นเป็นสายบล็อกถ้าคิดว่าตัวเองดวงดี ก็ใส่เป็นเซตบล็อกโอเคนี่จะเป็นเซตนี้โซต่อสู้กล้าหาญเพิ่ม def แล้วก็อัตราบล็อก 25% ความแกร่งบล็อก 25% เพราะตัวละครมันเป็นสายป้องกันเพราะฉะนั้นแล้วเล่นเป็น เขาเรียกอะไรเล่นเป็นสายบล็อกอ่ะน่าจะโอเคอีกอันนึงแล้วแต่คนหน้านี่คือผมแนะนำให้2อัน สำหรับสายฟรีส่วนที่ใครเป็นสายเติมก็เอาไปปรับใช้เอาละกันนะส่วนโซอันที่3ถ้าเป็นสายบล็อกก็แน่นอนอยู่แล้วต้องเป็นโซจินตะนะจินตะอยู่ไหนวะ โอเคนี่จะเป็นโซจินตะเพิ่ม HP นี่ก็ถือว่าดี HP แล้วก็เมื่อ HP มากกว่า 40% ได้อัตราบล็อกเพิ่มขึ้นอีก 31% ถือว่าเยอะมากๆโอเคอันนี้คือสายบล็อกนะโซที่3ส่วนถ้าเป็นสายใส่อัตราลด damage โอเคถ้าเป็นสายอัตราลด damage ผมแนะนำให้เป็นโซ โซอะไรดีวะ ถ้าเป็นทีม ถ้าเป็น1-1อ่ะถ้าเป็น1-1 1-1ไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้โซอะไรกันนะแต่ถ้าเป็น3-3ไอแต่ถ้าเป็น6-6แนะนำเป็นโซที่ heal ดีกว่าเพราะตัวละครมันเป็นตัวละครแนวหน้านะ โซที่เป็นโซ heal ก็อาจจะเป็นอันนี้ ตี4ครั้ง heal ตัวมันเองแล้วก็ได้ Fury Attack อีกยิง Fury Attack ทำให้ศัตรูมีโอกาสติดแช่แข็งง่ายขึ้นมีโอกาสทำให้ศัตรูติดแช่แข็งติด frost ลด HP ลดอัตรา damage คู่ต่อสู้ มันจะเป็นการตัดคู่ต่อสู้ตัดให้คู่ต่อสู้เล่นยากขึ้นนะแล้วก็เพิ่ม fury ให้กับตัวเองด้วยเพิ่ม HP ด้วยทำให้ตัวมันเองยืนได้นานขึ้นแล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำก็จะเป็นโซของอิโนเอะเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยดูนะโซสะท้อน1 2 3 4 5 6 7โซสะท้อน7อัน แล้วก็มีอีกอันนึงที่เยอะก็ โซมอกระจ่าง5อันโซฮิล7อันไอ้เหี้ยมาทำหาเลยเยอะแยะโอเคอีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้โซแห่งการรักษานะก็คือจะเป็นโซอิโนเอะก็เพิ่ม HP ปกติแล้วก็ตี3ครั้งจะได้ HP เพิ่มขึ้น จะเป็นประมาณนี้เลยก็แนะนำเป็น2โซนี้นะถ้าใครที่ อยากเล่นเป็นสายลด damage นะอันนี้ทำอะไรได้วะอันนี้เพิ่มอัตราบล็อกเมื่อถูกคีย์ใจโลก็ไม่ถือว่าดีอะไรถือว่ามาเก็บสะสมแล้วกันนะ โอเคจะเป็นประมาณนี้สำหรับโซเดโนะชิรากิแล้วก็ตอนนี้มุเงสึเลเวล99เรียบร้อยกรอบอัพตันเรียบร้อยอุปกรณ์ตอนนี้อยู่ที่เลเวล78ไปได้จนถึงเลเวล82แต่ว่าเดี๋ยวค่อยอัพพรุ่งนี้แล้วกันนะก็อีกไม่นานแล้วก็ผมจำไม่ได้ว่าพรุ่งนี้ มุเงสึเข้าบอกว่าวันนี้วันอะไร วันนี้วันพฤหัสผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้มุเงสึเข้าหรือว่าเป็น เอ้ยพรุ่งนี้มัน เดี๋ยวนะไม่ใช่ดิมันต้องเป็นวันเสาร์นี่หว่าผมไม่แน่ใจว่าเสาร์นี้มุเงสึเข้าหรือว่าเสาร์หน้านะใครจำได้ก็ลองคอมเมนต์แล้วกันนะไปเที่ยวกลับมานี่สมองเบลอหมดแล้วโอเคก็ ใกล้จะทำรีวิวแล้วแหละก็อย่างที่บอกไปว่าจะจัด5ดาวแล้วก็ปลุกตื่นเป็นขั้นที่2ส่วนถ้าจะจัดมากกว่านี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ซุยฟงกับ ไอเซนดักแด้เดี๋ยวผมจะรอปั้นตอนตู้อาวุธมาแล้วกันนะเห็นว่ามันคนละตู้กันนะ ตอนแรกนึกว่าแต่มันมาคู่กันถ้ามันมาคู่กันนี่คือเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากก็จะมี2ตัวนั้นนะที่รอปั้นแล้วก็ไอเซนผีเสื้อก็น่าจะจัด5ดาวนะส่วนไอเซนพัดก็อย่างที่บอกไปว่าเอาแค่2ดาวพอเอามาสะสมส่วนอิจิโกะล่มก็จะเอาให้มันได้สัก4ดาว สัก4ดาว4ดาวก็น่าจะพอนะแต่ว่าต้องปลุกตื่นอาวุธด้วยมันถึงจะดีแล้วก็ตัวละครอื่นๆนี่ก็เดี๋ยวต้องรอทยอยทำนะซึ่งตัวละครหลายตัวมากอย่างนั้นเนี่ย คาเทงเคียวโกสึ skill ก็ค่อนข้างสวยแล้วก็เป็นตัวละครที่น่าเล่นเหมือนกันเห็นว่ามันเป็นตัวละครลด fury คู่ต่อสู้นะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลอง หมดเดี๋ยวพูดอยู่นั่นแหละมาเดี๋ยวมาลองกันว่ามันจะดี skill นางจะสวยขนาดไหนนะ รูปร่างมาเนี่ยสวยเอาจริงอ่ะมันสวยตั้งแต่ในอนิเมะแล้วนะผมก็รู้สึก มันก็ชอบอ่ะก็ชอบนะก็สวยอ่ะต้องบอกยังไงวะโอเคมาตีด้วย skill ย่อยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บสาดน้ำแข็งลงมาที่จริงจะ heal ด้วยนะ แต่ว่า เลือดมันเต็ม ตีเข้าไป ตี ตีเข้าไป เนี่ยนะภูมิคุ้มกัน0ถ้าขึ้นภูมิคุ้มกันแบบเมื่อกี้ก็คือติด 25% เมื่อกี้ศัตรูตีมาประมาณ6ครั้งอะติดครั้งหนึ่ง ปกติแล้วมันก็น่าจะ1ใน4แต่ว่ามันก็อาจจะมีหลุดเรทบ้างนิดหน่อยนะประมาณนั้นมา ulti กัน เนี่ยสวยนะมันเป็น skill ที่สวยนะผมว่าตอนเห็นครั้งแรกๆอะสวยเลยอะ ติดแช่แข็งไป1ตัวโอเคแล้วก็ตีอันนี้แบบไม่ติด skill ย่อย ตีเข้ามา เนี่ยภูมิคุ้มกันอีกอะ เจ๋งเลยเมื่อกี้ตีแค่3ตัวเองนะภูมิคุ้มกันอีกอะ มา ulti อีกรอบนึง สวยเอฟเฟกต์มันสวยอะ มาเดี๋ยวดูอีกสักครั้งหนึ่งนะ คลิปรีวิวตัวละครอาจจะไม่ยาวมากนะสัก10กว่านาทีพอนะ โอเคมา ฟันหิมะตกเข้าไป เกือบตายเนี่ย แรงอยู่ ฟื้นฟูมา ปั๊บ4ครั้ง5ครั้ง อันนี้ไม่ติดเลยสักรอบไม่เป็นไรโอเค
見くびられたものです。
โซเดโนชิรากิระบำที่2ฮาคุเรนตูมเข้าไป ติดแข็งไป1ตัวแล้วก็ ปาดเข้าไป อยากเห็น skill ย่อยอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะได้เนี่ยภูมิกัน แต่ว่ามันก็ถือว่าต่ำอยู่นะไม่ติด skill ย่อยกันอ่ะยิงไปเลย ปาเขาให้ ฟันฟัน ดีไซน์ตัวละครก็สวยนะน่ารักดี มา
見くびられたものです。
ยิงยับยับ ด้วยความที่มันเป็นตัวละครแท้งที่แบบค่อนข้างถึกแล้วก็เป็นตัวละครสายเต่าเพราะฉะนั้นแล้วมันจะ ulti ได้ค่อนข้างถี่มากๆนะ แบบยืนรับ damage สบายๆอ่ะ แล้วก็ตอนเนี้ย ยูริจิก็อัพเลเวลตันละ99เหลือกรอบเหลืออะไรก็เดี๋ยวรออัพมุเงสึตันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัพยูริจิแล้วก็อัพไอเซนดักแด้เพราะเดี๋ยวอาจจะต้องทำหลายทีมหน่อยนะแล้วก็ของดองต่างๆเงี้ยก็มีอยู่650กว่าเศษเนี่ยมี7มี5มี4มี7ไอ้เนี่ยไม่ได้ใช้เลยอันนี้มีกล่องอยู่2อันก็ไม่รู้จะเอาให้ใช้ตัวไหนเดี๋ยวต้องรอปลดตัวในอนาคตแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ตัวละครที่จะใช้ก็ไม่ค่อยมีนะก็เดี๋ยวรอปลดในอนาคตแล้วกันนะแล้วค่อยทำอีกทีนึง โทเค็นสุ่มตอนนี้มีค่อนข้างมหาศาลมาก 452 อันก็คือแบบรอสุ่มระห่ำมากๆนะก็เดี๋ยวรอ จัดได้เลยมุเงสึเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะเอากี่ดาวดีนะ5ดาว6ดาว7ดาวไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคก็วันนี้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวตัวละครเฟส4หรือเฟส3ไม่แน่ใจนะก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะสำหรับโซเดโนะชิรายุกินั่นเองนะซึ่งก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ด้วยทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม